แม่
อะไร
มาดูนี่ แม่ดูนี่สิน่ารักไหม
<laughs> พี่ พี่ พี่นอนแล้วเหรอลูกโอ้พี่โอ้ดูพี่เขานอนดูพี่เขานอนดูดูห่มผ้าด้วยโอ้ยนกอะไรวะเนี่ยดูดูนิ่งเลย สบายเหรอสบายอากาศดีฝนตกอุ้ยตาพี่จะหลับแล้วตาอย่ากวนมันมันจะหลับแล้ว ดูตาปริมแล้วเนี่ย อ่ะนอนแล้วลูกนอนนะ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 แม่ไม่กวนแล้วโอ้น้องจะหลับน้องจะหลับดูฟี่จะหลับอุ้ยดูดิทุกคน
ก็เจอแล้ว
ฟี่จะหลับ เดี๋ยวเราจะเบาๆแล้วนะเราจะเบาๆแล้วนะอ่ะนอนนอนนอนแม่ไม่กวนแม่ไม่กวนอ่ะแม่ไม่กวนแม่แอบถ่ายดีๆ พี่จะหลับแล้วทุกคนดูตา
ตาเปี้ยวอีก
ตีแม่จะถ่ายคลิปฟี่ตีมยายาฟี่มันหลับยาเบา แม่จะแอบดูฟี่มันหลับนี่นอนอยู่นี่ ยาเบาเบาเบาฟี่จะหลับแล้ว นอนนะลูกนอนนะไม่มีใครกวนนะนอนนะนอนนะโอ้พี่นอนซะลูกนอนซะ พี่ติ้งเบาๆไปปิดตูปิดตูน้องจะนอน พี่จะนอนจะดูแม่จะดูพี่
แม่ให้จีเข้าช็อตด้วย
ไม่เอาตีมพี่จะหลับแล้วพี่มันจะหลับแล้วปล่อยมันนอน ไม่อยากเห็นมันนอนหลับแบบนี้ ไปนอนไหมป่ะแม่พาเข้ากรงป่ะง่วงนอนแล้วสิป่ะแม่พาเข้ากรง พี่จะหลับแล้วเมื่อกี้พี่จะหลับแล้วป่ะแม่พาไปนอนนะโอเคไหม ไปเข้าที่ป่ะ
แม่ครับ
พี่พาพี่เข้าที่นะไปเข้าที่ ไป บายบายขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ของผมนะคะผมจะหลับแล้วพี่ติมเสียงดังผมเลยไม่หลับเลย เดี๋ยวพาเข้าห้องก่อนนะบายบายขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ของผมนะครับ